ความเป็นนิรันดร์ของดอกบานเย็นหรือดอกมะลิม่วงนี้นะคะ ถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความงามที่คงอยู่ ยาวนานและไม่มีวันที่สิ้นสุดนะคะ ความรักที่ยั่งยืน ดอกบานเย็นเป็นดอกไม้ชนิด ที่เปรียบได้กับความรักที่ถักทอจากรุ่นสู่รุ่น และความสัมพันธ์ที่มั่นคง ดอกบานเย็นหรือมะลิม่วง สื่อถึงการรอคอยและความโรแมนติกนะคะ ดอกบานเย็นเริ่มบานตอนช่วงเวลาแสงแดดลดน้อยลงทำให้ดอกชนิดนี้สื่อถึงความหมายของการรอคอย และความโรแมนติกในยามเย็นนะคะ ความเชื่อของดอก มะลิม่วงนี้นะคะ ดอกบานเย็นหรือมะลิม่วงนี้มักจะมอบให้กันในโอกาสพิเศษต่างๆ หรือเพื่อสื่อความรักความห่วงใยและความปรารถนาดีที่มีให้กันนะคะ ถิ่นกำเนิดของมะลิม่วงนี้ อเมริกาใต้อเมริกากลางนะคะ ดอกบานเย็นจะเลี้ยงง่าย เป็นไม้แดด ให้น้ำปานกลาง มากไปจะเน่าน้อยไปก็จะเหี่ยวเฉานะคะ ชอบดินที่ระบายน้ำได้ดี ขยายพันธุ์ด้วยการ ใช้เมล็ดหัวแล้วก็ปักชำนะคะ นี่คือดอกไม้แสนสวย กลีบบางน่าทนุถนอม ดอกดกสีสันจัดจ้านสวยงาม กลิ่นหอมละมุนกรุ่นนะคะ มาอยู่ใกล้ๆนี่โหได้กลิ่นละมุนหอมหอมนะคะ ทุกท่านนะชื่นใจค่ะ นี่คือดอกสายฝน ดอก บานเย็น ดอกสี่โมงเย็น หรือ ดอกมะลิม่วงค่ะ ชอบ ดอกไม้ชอบช่องเพจอัญญ่าก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเพจอัญญ่าด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ